อ่าเริ่มใหม่ ของหมวยว่าไงใหม่ศูนย์
ศูนย์หก
หกทับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดทับ
สองห้าหนึ่งเจ็ด
สองห้าหนึ่งเจ็ดทับ
หนึ่งห้าจุดสองเอ้ยหนึ่งสิบห้าจุดห้าศูนย์ค่ะ
สิบห้าจุดห้าศูนย์อ่า อ่ะเมื่อกี้ไฟดับเริ่มใหม่ เริ่มใหม่กันมา ไล่ใหม่ไล่ตัวเจ้ากรรมนายเวรสามเจอสอง นะ สามเจอสองสามว่าอะไร สามคือวันเกิดของเราเป็นมรณะ พอมาเจอสองเป็นเจ้ากรรมนายเวร สองมันเป็นมหาบท มรณะ เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทักษะบอกเป็นกาลกินี เพราะฉะนั้น ชีวิตเกิดมาเสมือนอาภัพเราจะรับรู้ว่าเราเสมือนอาภัพ อาภัพเรื่องอะไรนี่ เรื่องเกี่ยวกับเงินทองของเหลืองขาวก็ได้นี่ถ้าพูดถึงนะแต่เรื่องกับความมั่นคง เพราะตำแหน่งเกษตรของมันหรือดาวจันทร์มันอยู่ตรงนี้พอดีความมั่นคงของวาสนาความมั่นคงชีวิตของเราเนี่ยเรารู้สึกเสมือนอาภัพสักกะ ความคิดความอ่านของเรามันก็แปลไปเป็นมหาโจรมันเหมือนโดนบีบบังคับให้คิดไปทางนี้ ใครบีบบังคับนี่ไงเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มันตามมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ ตามมาเลยเราต้องใช้หนี้เขาเราเป็นหนี้เขามาตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เป็นหนี้เขามา
ก็บังคับให้เราทำอาชีพอย่างนี้
นะถูกต้อง ตัวบังคับเรานี่คือตัวนี้ทำให้เราคิดเหมือนอาภัพ
แต่แต่ของผมก็มีเหมือนกันแต่แค่สีไม่เหมือนอย่างเดียว
สีไม่เหมือนก็ต่างกันไงถึงต้องเอาทักษะมาประกอบ แล้ว การจะแก้ปัญหาของเราเนี่ย มันเป็นกาลกินีไงคุณจะแก้แบบเดิมปกติชีวิตคนทั่วไปมันไม่ได้ และก็ไม่มั่นคงด้วยเจ้าที่เจ้าทางเหมือนเป็นศัตรูเราด้วยอันนี้
อลิ
เห็นไหมชีวิตเกิดมาก็เหนื่อยด้วยทาสา ไม่ได้สุขสบายนี่เกิดมาบอกเฮ้ยมันก็เหนื่อยนะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมัชฌิมาอีก แต่มัชฌิมามันช่วยทอนว่าไม่ได้รุนแรงจนกระทั่งว่าเอาเราเดี้ยงไปเลยเนี่ย สายกลางอ่ะที่ว่าทางสายกลางที่เราจะเลือกเดินนี่นะ สามกับสองก็มันก็เป็นคู่ที่ดีด้วยว่าเอาการเอางานด้วยขยันเอาการเอางานก็ได้ ยอมเหนื่อยก็ได้ เนี่ยสามเนี่ยอธิบดีก็คิดกุศโลบายมีความคิดความอ่านกลยุทธ์เยอะ ก็ได้นี่เก่งในการคิดโครงการก็ได้ นี่ชี้บอกเลยเนี่ยแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางยกย้ายชีวิตนี้ ถึงจะเอาตัวรอด สามเจอสองสองก็มาเจอหนึ่งสองเจอหนึ่งก็เรียกว่าจันดับ หรือกิจวัตรประจำวันหมุนเงิน ดับเพนเดี๋ยวเพนดับดับไปเพนมาอะไรเห็นไหมก็หมุนเงินชีวิตประจำวันคือเราต้องหมุนเงินหมุนงาน งานคือเงินเงินคืองานนะฮะมันต้องหมุนหมุนก็ทำนู่นทำนี่ นะหนึ่งก็เป็นเกียรติยศ แล้วมันอยู่ตำแหน่งขุมทรัพย์ไม่ใช่หมุนอย่างเดียวมันดิ้นรนด้วยเลย ขนขวายดิ้นรนขนขวายทำให้มัน happy ให้ได้ นะ happy เพื่ออะไรนี่ไงอาชีพการงานแก้ปัญหามีปัญหาให้แก้ตลอด ภาษีโอกาสนี้เกิดขึ้นเป็นจังหวะเป็นรอบๆหรืองานเป็นโปรเจกต์ก็ได้นี่นะแล้วเป็นไงปุตตะโอเคต้องมีลูกน้องร่วมงานด้วยถึงจะดี เพื่อพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือกันได้หรือ ทำแล้วเราจะประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในเป้าหมายชีวิตที่เราวางไว้ก็ได้นี่ชี้มาโดยการบอกว่าเอาถ้าเป็นดาวเงินของเรื่องขาวว่าจะเก็บเงินอยู่ไหมบอกเนี่ยฝังดินไว้สิสองหนึ่ง กิจวัตรประจำวันคือผันเงินลงฝังดินให้เป็นรากฐานของเรา แก้ทำไปดิ ประกันชีวิต
ไอ้ที่เก็บก็ค่อยทยอยใส่เข้าไปเพื่อ
แต่ละปีแต่ละปี แบ่งเก็บเข้าไป การแบ่งเก็บตามจังหวะเวลาและโอกาสเพราะดาวหนึ่งทาสี แต่ต้องพยุงเกียรติตัวเองให้ได้และหนึ่งมันอยู่ตำแหน่งเกษตรเหมือนกันหนึ่งก็มั่นคง เนี่ย มันก็ต่อไปก็จะเป็นเกียรติยศของเราเราจะภูมิใจ หนึ่งกับสามแรงกันอีกเอาจริงเอาจังไหม เอาจริงเอาจังไหมหนึ่งกับสามเนี่ย
สาม เอาจริงเอา
แต่มันก็จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมา สามกับหนึ่งเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นมา ก็ทำให้เราคิดว่ามันจะเหมือนอาภัพว่าเหมือนไร้เกียรตินั่นแหละ เพราะจันทร์มันเป็นมรณะมันมาคุมอยู่ เหมือนเกิด สุริยคราส เหมือนเสมือน มองภาพรวมเลยไม่ชัดเจน ว่าที่เราทำเนี่ยเป้าหมายของเราสำเร็จแล้วแท้จริงหรือยัง เห็นยัง นี่นะนี่คือการอ่านจูจีสามกับหนึ่งก็มาเล็งกันนี่ จะแจ้งถ้าเราเอาจริงเอาจัง มันก็ happy แน่นอนเพราะบุญเก่าเรามีนี่ เนี่ยสามนี่คือบุญเก่าเราเป็นปัตตนิคือมีบุญเก่า นะหนึ่งก็สีมันสวยเป็นมนตรี อย่างนี้ happy ได้ นะ happy เลยนะนี่นี่ยังไม่ต้องไม่ต้องพูดตัวอื่นในสี่เหลี่ยมอื่นนะเดี๋ยวมันจะสับสนนะเอาเอาทีละอย่างว่าการเรียนมานี่ทายแบบนี้ก่อนแค่เจ้ากรรมนายเวรทายนี่ก็ได้รสชาติที่อื้อแล้ว ถ้าเราทายตามดาวนิสัยดาวมีเรื่องอ่านไปปุ๊บเนี่ย มันแทงใจดำเขาเองเลย ประกอบกันนะสามอันคือทักษะหนึ่งนะ แล้วก็มหาบทหนึ่งแผนธาตุหนึ่งเสาอีกหนึ่งโอ้โหแต่นี่มันชี้เป็นชั้นๆเข้าไปเนี่ยนี่คือการอ่านจูจีแหละมันก็ไปสุดตรงนี้แหละ
ถูกแล้ว
เราก็ครบแล้วสาม
สุดแล้ว
สามดาวสาม
สาม
อ่า
สองหนึ่ง
ดาว
ครบแล้วเราพอแล้วสำหรับจูจีแล้วทีนี้ก็ดูว่าแล้วอนาคตล่ะ
เลื่อมไป
อืม
จะเป็นยังไง สามมาเจอสองสองก็ต้องไปอะไร
สองต้องสองไปเจ็ด
แรงเรื่อง ถูกต้องนี่ต้องทำให้จำให้ได้เลยนะเดินยามเนี่ยสองก็มาเจอเจ็ด เจ็ดมันอยู่หัวเสา ตำแหน่งเกษตรมาอีกแล้ว นะเกษตรเที่ยวนี้เป็นอะไรบอกเลยเป็นปูติครับโอ้ยชีวิตนี้แล้วมันเป็นเดชด้วย เดชก็คือร้อนพลังเดชของเราร้อนร้อนแล้วมันเรื่องอะไรนี่นี่ ปูติต้องปรับตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายไม่งั้นมันจะเห็นเลยว่าบูดเน่าไปเสียของไม่สำเร็จสักทีเนี่ยแล้วมาจากใครล่ะเจ็ด อัตตามหาอุบาทเหมือนกัน
ตัวเราเอง
ตัวเราเองนั่นแหละมันคิด นอกกรอบทางลบ คิดไปทางอคติมากไป นะ แล้วมันไปเจอหนึ่งบอกแล้วเจ็ดเจอหนึ่งนี่แหละก็ให้ระวังเรื่องทำให้เราเสียชื่อเสียง แต่ได้ว่าเป็นเจ็ดยิ่งไปหาหนึ่ง ไอการคิดของเราที่ว่านอกกรอบตัวนี้แหละร้าย เจ็ดแล้วมันเป็นพยายามมาคิดแล้วมันทำลายตัวเองด้วย ทำลายความมั่นคงของจิตอารมณ์ตัวเองด้วยทำลายมั่นคงของไอ้เกี่ยวกับพันธุด้วย เนี่ยมันค่อยๆทำลายกัดกินไปไอ้พยายะตัวนี้ ทำลายความรับผิดชอบเราด้วย เนี่ยพยายามมันทำลายอะไรไป เห็นยัง ทีนี้ก็เอามาดูว่าแล้วอ่านอีกแบบนึงอ่ะบอกพออ่านอย่างนี้ปุ๊บ ก็ไอ้หน้าที่การงานความรับผิดชอบของเรา นี่นะนี่นะที่ว่ามหาบาทนะสิ่งที่เราจะเจอคืองานการทั้งหลายภาระดาวเจ็ดดาวภาระ ที่เราคิดเนี่ย มันจะไม่เหมือนคนอื่นเขาคือมหาอุบาท นะแล้วมันเป็นความรับผิดชอบหรือเรามีความรับผิดชอบที่ดี นี่มาตาเหมือนแม่เป็นพันธุด้วย เพื่อความมั่นคงเป็นปึกแผ่นของภาระของเราทำให้สำเร็จลุล่วง แต่บอกว่ามันเป็นพยายะนะทีนี้เราจะแผงพยายะนี้เช่นว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขภาระนี้ให้ไปทำเกี่ยวกับสิ่งที่มันมีความเสียหายรออยู่เซ่ เช่นจะแก้ดวงสมมติว่าอาชีพเอาอะไรบอกไปเป็นพยาบาลก็ได้ อยู่กับสิ่งที่มันเจ็บไข้ได้ป่วย
ทำตามดาว
ถูกต้องตามนิสัยดาว แต่อันนี้เราทำเพื่อแก้กรรม แก้กรรมความเป็นพยายะ แล้วทำไมบอกว่าต้องแก้กรรม ก็เพราะมันเจอพยายะ พยายะนี่มันร้ายแตกร้าวของชำรุดเสียหายนี่นี่คือการอ่านอีกแบบหนึ่งระบบเข้าตรงนี้ก่อน หรือจะอ่านยันขึ้นไปไล่ไปได้ทั้งคู่ เพียงแต่ว่า อันไหนที่มันเข้ากับชีวิต ว่าคุณจะย้อนหลังมันบารมีแค่ไหนเราไม่รู้ไงตัวนี้ ทีนี้มันก็บอกว่ามันก็ไปสู่ที่หนึ่งเหมือนกัน เมื่อกี้สามเจอสองสองก็สู่ที่หนึ่งตอนนี้สองไปเจอเจ็ดเจ็ดก็ไปสู่ที่หนึ่งเห็นยังมันไปลงเอยที่ดาวหนึ่งหมด พอเมื่อมันลงเอยที่ดาวหนึ่งบอกบอกอย่างนี้ต้องทำชื่อเสียงไว้ก่อน มันเด่น ทำชื่อเสียงไว้ก่อนเพราะเหตุผลตรงนี้
พอสิ้นสุดที่ดาวหนึ่งทั้งสองวิธีการอ่าน
แต่ว่าวิธีการนี้มันจูจีคือมันขณะที่เกิดเหตุ ถูกไหมปฏิกิริยาที่มันเกิดมันก็มีสุดไฟที่บอกเมื่อกี้บอกว่าสูบบุหรี่ปุ๊บก็ต้องมีควัน
อ่า
แล้วก็ต้องมีไอ้พวกสารนิโคตินอะไรออกมาถูกไหม
ครับ
นั่นคือสูตรของมันแต่สูตรการเผาไหม้แล้ว ก็กลายเป็นขี้เถ้า นั่นคืออีกอันหนึ่งว่าแล้วต่อไปคุณก็เป็นมะเร็ง นั่นคือโครงต่อไปอนาคตมันจะเป็นยังไง นี่คือความหมายว่าแล้วอนาคตต่อไปมันจะเป็นอะไร ธาตุที่มันเดินอังควิชาธาตุเนี่ยพฤติการมันจะเกิดต่อไปอะไรนี่พฤติการบอกว่าสูตรไปที่มันตัวนี้
ที่หนึ่ง
อ่าที่หนึ่งนี่นี่ที่หนึ่งนี่นะที่หนึ่งปุ๊บก็เราบอกแต่ตัวนี้มันตัวเริ่มต้น รากฐานของเราจะประสบความสำเร็จได้และสุดของแรงเอื้อมต่อไปบอกว่าเอ๊ะดาวหนึ่งเหมือนกันแฮะเราก็ต้องมาย้ำที่ดาวหนึ่งอีกว่า ทำยังไงให้คุณมีชื่อเสียงขึ้นมาก่อนให้ได้ ชื่อเสียงตัวนี้แหละมันจะดึงดูดเงินมา
อืม
ทำไมดึงดูดเงินมาก็บอกแล้วว่าเมื่อกี้เราบอกแล้วอ่านจากเสาครูออกมาเนี่ย หนึ่งไปเจอสอง หมุนเงิน
ครับ
ดาวเกียรติยศของเราดาวหนึ่งเห็นไหมศักดิ์ศรีเกียรติยศ
ครับ
สร้างขึ้นมาก่อนให้มันมี เพื่อนฝูงมนตรีที่พึ่งที่อาศัยก็มาหาเรา มาหาเราก็มันก็ชี้ไปบอกว่า เงินทองของเหลืองขาวถึงแม้ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะการกินีคาดหมายไม่ออกต่อรองราคากันลำบากก็ได้ ไม่เป็นกอบเป็นกำให้เราเห็นก็ได้ อาจจะเป็นเงินเดือนก็ได้หรือเงินกระแสที่ตกลงกันเป็นจอบๆก็ได้ นี่ชี้ไปบอกแต่มันดีแน่นอน เพราะมันเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราจะผันเงินมาหาเข้าเป็นรากฐานของเรา นี่เห็นไหมระบบการอ่านมันมีหลายอย่างที่ผมพยายามสรุปให้ฟังว่า ประมวลของอาจารย์มาแล้วมันอ่านได้ยังไง นะแล้วมันจะเข้ากับชีวิตด้วย ทีนี้บอกว่าพอมันอ่านไปสองเจอเจ็ดเจ็ดไปเจอหนึ่งก็ให้ระวังเสียชื่อเสียง อันนี้ส่วนหนึ่งนะหรือเรียกว่า คนใส่ร้าย เนี่ยว่ามีคนใส่ร้ายก็ได้ นี่ หนึ่งเจอสองเออเจ็ดเจอหนึ่งเนี่ยคู่นี้
เจ็ดเยอะหนึ่ง
นะ แล้วสองยังก็ต้องมาเล็งหนึ่งอีกแล้วทีนี้มีการเล็งสองครั้ง
คู่ไฟทั้งคู่
เจ็ด ตัวแรกมันจะเล็งกับดาวสาม
ดาวสาม
เห็นยังเจ็ดหัวเสาเนี่ยมันมาเล็งกับดาวสามตัว วันเกิด ธาตุวันเกิดเราดาวสามไปเล็งกับเจ็ด คู่วิบากกรรมเก่า วิบากกรรมเก่ามันพาเราไปเจองานแบบนี้แหละ ชีวิตเราต้องเจอแบบนี้แหละแล้วถ้าเราขยันทั้งอดทนมันกลายเป็นคู่สมบัติ นะเป็นคู่สมบัติแล้วมันดีไหมล่ะบอกดีสินี่ไง ความรับผิดชอบของเรานี่มันสวยเป็นพันธุอะไรมาเอาแต่มันก็ยากเหนื่อยลำบากนะเอาติดเรื่องพยายากเข้ามานะ แก้ปัญหาด้วยตัวนี้เท่านั้นมาไม่ไม่ให้เป็นอุบาทเท่านั้นแหละ เนี่ยมหาอุบาทตัวนี้ไม่ให้มันเป็น นะให้มันเป็นแค่อุบัติ เป็นแค่อุบัติขึ้นแต่ไม่มีคำว่าอุบาทก็ไม่หา นี่คือการแก้กรรมโดยรวดเร็วมาก อีกอันหนึ่งที่ดาวเล็งกันคือสองกับหนึ่ง ก็อันเดิมอ่ะสองกับหนึ่ง
ก็ตัวลาก
ก็ตัวล่างอ่ะผันเงินหมุนเงินหมุนเป็นงานเอาเป็นเงินเก็บมาแล้วแต่ แต่ก็ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพราะมีสอง
เพราะสองมามรณะมหาบท มาแก้ความผันผวนของไอ้กาลกินี เพราะนั้น ยิ้มลูกเดียวนะ
เพราะไม่ไม่ว่าจะอ่านระบบไหนก็กลับที่เดิม
ทำใจให้สบาย กับที่เดิมยังไงคือมันดาวมันใกล้กันที่เดิมแค่เราเราเข้าใจปุ๊บเราก็จับปุ๊บมันก็เฉียดไปปุ๊บเราเห็นปุ๊บเราก็ทายแค่ส่วนนึงก็ได้
ก็กลับ มันมันได้ อืม
เพราะมันก็ถูกอยู่แล้ว
เพราะมันยังเป็นถ้าอ่านมองมามาอุ๊ยมันเอื้อมไปเอื้อมมาถึงเอื้อมไปก็เจอ นะครับดูจีก็เจอ
เจอดาวหนึ่งไง
อืมเจอดาวหนึ่ง
เจอดาวหนึ่งแสดงว่าเด้งสองเด้งนี่ก็ต้องอาศัยตัวนี้เป็นหลักเลยไงมันมีสองเด้ง
ถึงจะชื่อเสียงนำมาก่อน
อืมต้องทำให้เกียรติยศเกิดขึ้นก่อน ให้เกียรติยศตัวเองเห็นก่อน แต่ก่อนที่จะเกิดเกียรติยศ
ต้องมาทำชื่อ
มันชี้ไปดาวจันทร์ก่อนไงก็ต้องให้หน้าตาผ่องใสก่อน ให้คนอื่นโจเออเราปุ๊บต้องเบิกบานก่อน เบิกบานสำราญใจเอ้ยอันนี้มันดีเว้ยเก่งเว้ยขยันเว้ยเอาการเอางานดีเว้ยอ่ะสามสอง ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยเว้ยเนี่ย อ่าคุณนะคุณหมวยลองลองดูเถอะวันนี้แต่งหน้าแบบนี้วันนี้แต่งหน้าแบบนี้อ่ะอันไหนผ่องใสกว่ากันเนี่ย พิสูจน์ดิ อันนี้มันไว้พิสูจน์
ไปเมคอัพก่อน
เมคอัพตัวเองไม่รู้ละให้มันผ่องใสก่อนละไม่ต้องไปทาจนแดงแจ๋อะไรหรอกแต่ว่าต้องผ่องใสอาจารย์ถึงบอกมันต้องเสกน้ำล้างหน้า สวดคาถาไปเสกน้ำล้างหน้าไปแต่ว่ามันสู้ ยิ้มไม่ได้ก่อนอันนี้นะแต่ว่าความผ่องใสของหน้านี่ต้องเอาไว้สมัยนี้มันมีวิทยาศาสตร์บอกแล้วไงเมคอัพแล้วแต่ว่าทำมาให้มันขึ้นมาผ่องใสแล้วกัน
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วยิ้ม ทักทายก่อนสามสองเนี่ยเจ้ากีเจ้าการที่ทักทายก่อนเลย
แต่ละดาวไหนที่บอกว่าเป็นด้านโหนด้านอะไรที่เป็นมี
ด้านโหนอ่ะก็ดูดิ
เลขแปดเลขเก้าสีดำผมยัง
ด้านโหนตัวเดียวกันดับแรกก็บอกแล้วไงวันเกิดมาเกิดดาวสามน่ะ สมองความคิดก็ดาวสามแล้ว สามก็บอกแล้วอ่ะไม่ต้องไปดูตัวอื่นเลยสามตัวเดียวก็ชี้ได้แล้วว่าสามมันสวยอย่างนี้เป็นโหนได้แล้ว แต่โหนแบบนี้มีโหนมียานในตัว
เนี่ยเนี่ย
เพราะสองมันเป็นมรณะมหาบท
อ๋อสองเป็นมรณะ
อืม
มหาบท
มียานโหนอยู่ในตัวเลย
ก็คือ
เห็นยังทั้งสองเสาเลยเห็นไหม
สามกับสอง
เห็นเห็น
สาม
แต่มันต้องเป็นกำกับด้วยใช่ไหมอาจารย์ต้องชี้เป็นกำกับด้วยไหม
ยัง อันไหนที่กำเก่า
ไอ้เลขสอง
เลขสองมันก็บอกแล้วไงเสาครูนี่เสากำเก่าอยู่แล้ว
อืม
อาจารย์แล้วแล้วดูของผมจะมันก็คล้ายกับเจ๊หมวยแต่มัน
ไม่คล้ายไม่คล้าย
อ่า
เพราะสาม
ไม่มีคล้ายไม่ไม่คล้ายไม่คล้ายคล้ายตรงไหน
อ๋อสาม ผมมีแค่สองตัว
ไม่ใช่มันชี้อะไรมาที่เป็นตัวเราไหม
เธอก็จะมีสาม
แม่นี่เจ๊นี่
ไอ้นี่ของฉันอันนี้ของเธอ
นี่ มีสามสาม
อ่ะก็สามข้างบนก็เหมือนของฉันใช่ไหม เออ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
แล้วก็มีสามตัวนี้แต่ของฉันมีสามตัวนี้ถึงไม่มี
อืม
อ่ะนี่ของเติ้ล
อ่ะ ของเติ้ลของเติ้ลก็มีสามสามข้างบนเหมือนกันอาจารย์ตรงอัตราค่ะ
อะไรนะ ตัวนี้มันเป็นคู่อยู่แล้ว
สองสอง
คู่ปุ๊บนี่นะดูนะ
ค่ะ
มันก็มรณะเหมือนกันแต่มันมรณะด้วยลัคนามันเดินลัคนามันเดินคือ
เออแปลว่าอะไรครับอาจารย์ลัคนาเดิน
ลัคนาอ่ะนี่อ่ะ
ไอ้ขอขอเก็บนิดหนึ่งครับ
ฟังไปเลย ลัคนาเดินก็หมายถึงว่าเขาเรียกว่าคันลองชีวิต
ลองชีวิต
อืม เจ้ากรรมนายเวรคือตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ลัคนาอีกตัวหนึ่งคนละตัวกัน
ค่ะ
ลัคนานี่ทายถึงนิสัยกับอุปนิสัย
อ๋อ
ไม่ใช่ลัคนาพูดถึงเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนิสัยกับอุปนิสัยไปด้วยกันยังไงแต่ลัคนาบอกว่าทั้งนิสัยกับอุปนิสัยตัวนี้มันจะก่อเกิด
ค่ะ
แนวทางหรือคันลองของชีวิตขึ้น เขาถึงเรียกลัคนาลัคนาปฏิสนธิ
อืม
เนี่ยมันเกิดขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นตัวนี้ตำแหน่งนี้ คันลองชีวิตของเราเห็นไหมเกิดขึ้นมาฝั่งนี้เรียกว่าคันลองชีวิตไหมไม่ได้เรียก ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียก
เพราะมันเป็นทางจิต
เพราะมันเป็นพลังจิตเป็นกรรมเก่าอันนี้มันวาสนาเดินมันถึงมีคันลองชีวิต
มันยังไม่ได้ มีการเดินมีการกระทำ
เออมีการอันนั้นไปเนี่ยจะแก้กรรมก็ต้องแก้ตรงนี้ อันนี้แก้ไม่ได้
อ๋อแก้แก้กรรมต้องแก้ที่อัตวาน
อ่าอันนี้เพียงแต่ทุเรา ช่วยทุเราแก้ไม่ได้แต่มันสะท้อนมันอยู่ตัวเดียวกันหมดเพราะอันเดียวกันหมดเมื่อมันก็ต้องแก้ตรงนี้ว่าคันลองชีวิตเรา อยู่ตรงดาวจันทร์ตรงนี้มันเป็นเดชร้อนลนครับ ร้อนลนแต่เป็นมรณะมันก็ทำให้ว่าคันลองชีวิตเราเดินไปแล้ววาสนาเราเดินจากที่เมื่อกี้หกหกเนี่ยนะ
อืม
คันลองชีวิตเราไม่ได้ราบรื่น มรณะมันมองไม่ออกว่าคันลองชีวิตต่อไปเบื้องหน้านี้เราจะเดินยังไงดีจะเอายังไงดีแล้วมันก็กลายเป็นมหาโจรสักกะเนี่ยนะคิดเร็วทำเร็วอะไรเร็วเร็วแต่แบบว่าเร็วแบบไม่รอบคอบก็ได้
อืมเข้าใจ
นะเร็วแบบไม่รอบคอบก็ได้แล้วมันเลยทำให้เรา เหมือนอาภัพเสมือนอาภัพว่าวิถีชีวิตคันนี้ไปอย่างนี้นะ
อืมครับ
เป็น side effect ที่เกิดขึ้น
แต่ไม่ถึงถึง
มันไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราเช่นเป็นวง A เป็นแนวทางเห็นว่าเราเจอแบบนี้มาแล้วเช่นดาวศุกร์กับศุกร์
มีแค่แนวทาง
ดาวศุกร์เจอดาวศุกร์ถูกไหมไปโลภกิเลสตัณหาพาไปพบสะท้อนออกมาเป็นตัวนี้ ว่ามันร้อนลนตัวนี้เป็นมหาโจรบังคับเรา บังคับเราให้เกิดทางตัน
อืม
มรณะ
มรณะทางตัน คนละอย่างอะไรมา ในของหมวยมันไม่ใช่ ของเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรโดยตรงเลย เจ้ากรรมนายเวรโดยตรง
แล้วเขาแต่ลัคนาเขาไปเดินห้า
ลัคนาเออเขาไปเดินห้านี่ไงลัคนาแนวทางชีวิตของเขาคันลองชีวิตของเขาเนี่ยมันสวยว่านี่คันลองชีวิตของคุณนะยังไงก็ตามเนี่ยที่บอกว่าหมุนเงินไปอะไรลำบากลำบนอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่เป็นไร อย่างนี้ไม่ต้องกลัวจน
เพราะว่าห้าก็เป็น
ห้ามเป็นทนังนี่เข้าไปเนี่ยเป็นมหาอุปถัมภ์ภริยังเห็นยัง
เป็นธงชัย
เออแล้วก็เป็นธงชัยด้วยสังคม
ด้วยการยอมรับ
เหมือนเป็นภริยังเราเหมือน เป็นของเราเราได้เป็นเจ้าของเพราะนั้นเข้าหาสังคมอยู่เยอะดีอาชีพต้องอิงอยู่กับสังคม
อืม
นี่ไงอิงไปเลยทั้งเพื่อนฝูงด้วยเพราะเป็นสหัชชะ
อืม
หก
อ๋อเมื่อกี้เห็นที่แรกเห็นที่บอกว่าต้องมีอะไรมีแปดมีเก้าถึงจะเป็นยานโหน
ไอ้นี่มันข้างในโน้น ข้างในนี่ที่ว่าธาตุมันเดินเนี่ยมีไหม
อ๋อพัดข้างใน
อ่าธาตุมันเดิน
ไอ้ไอ้เลขตัวสีดำใช่ไหมคะ
อ่าอะไรตัวดำเนี่ยนะธาตุมันเดินหมายถึงธาตุเนี่ย
อ่า
ไอ้นี่มันเป็นธาตุทั้งนั้นนะธาตุเนี่ย
ครับครับ
ถ้าสิบสิบสามสิบหกอะไรเงี้ยเหรอคะอาจารย์
อ่า ถูกไหม ใช่ใช่แต่ว่ามันกำลังของมันอยู่ยังไม่ได้บวกยังไม่ได้หารอะไรให้เป็น วิถีธาตุ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้หารเอามาเพื่อให้มันต่ำสุดลองเอาสิบลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่
สาม
นี่ไง
แล้วเจ็ดเหลือสาม
ยังไม่ได้เป็นตัวนี้ไง
อ๋อมันยังไม่ก่อเกิด อืม
ยังไม่ย่อยสลายลงมา
อ๋อ
เหมือนแสงที่เราเห็นก็ได้อ่ะนะเรายังไม่ได้ยุบลงมาว่ามันเกิดจากอะไร แสงที่มันประเทืองออกมาก็ได้กำลังเขาเรียกถึงเรียกกำลังดาวกำลังของมันเป็นอะไรกำลังของมัน
อืม
เนี่ยกำลังของมันมีตอนนี้กำลังทุกอย่างบวกกันแล้วก็ไม่เกินยี่สิบเอ็ด เหมือนไพ่ยิปซีที่มียี่สิบสองใบคือมีเลขศูนย์อีกใบหนึ่ง แต่นี่เราไม่มีเลขศูนย์
อืมครับ
มันเลยมีแค่ยี่สิบเอ็ดนี่ไงมันก็เอามาให้เห็นอย่างเงี้ยไล่ออกมานี่ ของเติ้ลอย่างเงี้ยนี่มีนี่ไง
อ่า
หนึ่งเจ็ดไอ้โทษหนึ่งฐานเก้านี่ไง ของเติ้ลนี่มี มีด้วยบุญเก่าตัวเองเคยศึกษาวิชาฤาษีมาแล้ว
กรรมะ
นี่
อยู่ในช่องกรรมะ
พฤติกรรมของตัวเองนี่ทำไว้แต่อดีตมีมาแล้ว
อ๋อก็เป็นเลขเก้า
มีวิชาพระฤาษีอยู่วิชาที่เกี่ยวกับสิ่ง
เหตุที่ชอบเหตุที่ว่าชาตินี้ทำไมถึงชอบด้านนี้อ๋อ
เพราะมันมาจากผลพวงตรงนี้
อ๋อ
แต่อย่างนี้ถ้าเกิดว่าถ้าแบบเป็นอาชีพ
แต่ของหมวย ไม่ไม่ยังไม่เกี่ยวอาชีพที่เราพูดถึงยานก่อน
ยังยังไม่เกี่ยวเอาเอาแค่เอายานก่อน
ถ้าอาชีพเราต้องดูเงินดูอะไรว่าไปคนละเรื่องกันอันนี้เกี่ยวว่า
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเขาจะทำแค่แค่ชอบเฉยๆ
คุณชอบทางนี้ยังไงเพราะเหตุผลอะไรมันมายังไงนี่ไงอ่าดูนี่ที่ของหมวยล่ะไม่มี
อ๋อค่ะ
พอไม่มีปุ๊บเอาแล้วมันทำไมมาเรียนโหรมันมาเรียนโหรเพราะเหตุผลว่าตรงนี้มันโดนเจ้ากรรมนายเวรบีบบังคับ
อ๋อ
อืม
ไอ้เจ้ากรรมนายเวรก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลึกลับ สิ่งที่เหนือปาฏิหาริย์เป็นปาฏิหาริย์ก็ไอ้วิชาโหรนี่แหละ แล้วดาวสามเขามันสวยเพราะเหตุผลว่า
อืม
อาจารย์ดูหมอดาวสามสวยมากสวยแล้วก็โอเค ก็เป็นศาสตร์โอ้ยโทษเป็นศาสตร์หนึ่งอะ
เป็นวิธีการอ่านแบบหนึ่งถ้าเป็นดูที่สาม
อะไรนะสามนี่ไม่ใช่วิธีการอ่านอาจารย์บอกมันดูเลขสามเลยมันเด่นไหมครับคุณอยากจะเป็นโหรก็เหมือนเราอยากจะเรียนครูเรียนอะไรเนี่ยถ้ามีดาวสามเด่นเนี่ยสบายอยากเป็นทหารดาวสามเด่นสบาย
อ๋ออย่างของหมวยนี้ฝั่งนี้ก็คือดาวสามตั้งหนึ่งสองสามสี่ตัว
ถูกต้อง ไม่เสียเลยมีแต่นาวังแค่หน้าแสวงหาอยู่น่ะปรับปรุงเป็นแปลงนึงจะเอายังไงดีจะเอายังไงดีแค่นี้
อืม
เห็นไหม
และที่ก่อนเนี่ยที่แรกที่อาจารย์บอกว่าถ้ามีห้าขึ้นต้นนี้ก็ถือ
นี่ไงห้าต้นต้นนี่ไงก็เรียนโหรได้แล้วเพราะมันสวยแล้วไง
คือการที่เรียนโหรได้ไม่ได้บอกว่าจะมาเป็นโหรถูกป่ะ
ถูกต้อง
อ๋อก็คือศึกษาเรื่องพวกนี้ได้
โธ่ชอบอย่างนี้ไปแต่ไม่ได้เป็นเอามาเป็นอันนั้นก็ได้
อ๋อ
อืม
แต่คนจะมาเป็นหมอดูทายอีกเรื่องหนึ่งครับ
แล้วดูจากอะไรคะอาจารย์
ฮะ
ถ้าเกิดจะเป็นหมอดูได้อะไรเงี้ยต้องดูจากตัวไหนบ้างคะ
หมอดูได้เป็นได้หมดแต่คุณจะเอามาทำมาหากินไหมก็ลองดูว่ามันชี้ไปไหม
มันเหมาะมันเหมาะกับทนังเหมาะกับดวงทางขึ้น
เออ
อย่างนี้เหมาะไหมนี่ก็เหมาะเนี่ยเพราะจันทร์
อะไรนะ
ห้าเขาก็
ของหมวยนี่เหมาะไง เหมาะเพราะเหตุผลว่าลัคนามันเดินนะทำนองคองธรรมมันเดินไปตรงนี้
ลัคนาเป็นห้า
เป็น
คันลองของเขาอ่ะมันมาทางนี้อ่ะแล้วมันเป็นทนังให้เขาอ่ะ
เออ ใช่
แล้วเป็นดาวศุกร์สาดช้าด้วยสังคมเพื่อนฝูงเขายอมรับหมดน่ะ และดาวห้ามันก็เด่นด้วยธงชัยด้วยมีเพื่อนฝูงเยอะๆยิ่งดียิ่งเข้าสังคมกว้างๆยิ่งดีแต่เราแก้ที่บอกว่าไอ้ยานโหนของเราตัวนี้ให้มันเฉียบขาดขึ้นมาก็
ก็เป็นเรา
ต้องเอาเจ้าที่เจ้าทางเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นสหายเราให้ได้
อ๋อ
ผูกมิตรผูกมิตร ใต้โต๊ะ
ไม่ใช่เตโต๊ะ
<laughs>
ไม่ใช่เตโต๊ะต้องผูกมิตรไมตรีทำบุญให้เขา
ก็คือทำบุญผูกมิตรทำบุญเยอะๆสวดมนต์
ไม่ใช่ ลดอริลงสวดมนต์ทำหน้าให้ผ่องใสไว้ดาวจันทร์เจ้ากรรมนายเวรเรามันทุกขัง และเป็นการคีนีด้วย ต้องทำหน้าให้ผ่องใสไว้
อืม
ไม่จำเป็นต้องทาปากแดงๆแจ๋ๆหรอกไม่จำเป็นเราไม่ได้เป็นดารา
อืม
แต่หน้าต้องผ่องใส ยิ้มต้องยิ้มก่อนเลยเบิกบานยิ้มทักทายก่อนแล้วแต่เราไปทำขึ้นมาแล้วทำไมถึงว่าเขาบอกว่าในนี้บอกว่า พลังจิตบอกว่าปรับพฤติกรรมใหม่นี่
เพราะตัวดู
สี่สามผู้ปรับพฤติกรรมใหม่ทฤษฎีปฏิบัติเรียนรู้แล้วต้องปฏิบัติตามยังไงให้มันสัมพันธ์กัน สามกับสี่สี่กับสาม หรือทฤษฎีปฏิบัตินั่นแหละ นะปรับพฤติกรรมก็คือปรับพฤติกรรม เห็นยัง
ค่ะ
เอาถามอีกซักมาเดี๋ยวถึงไหนต่อเราวะเนี่ย
ที่จบการอ่านอาตมา เบียร์กับจูจี
อ่านี่นะอาตมาจูจีกับแหล่งเอื้อม
แหล่งเอื้อมแล้วก็
นะนี่นี่คือพื้นฐานของมันเลยนะอ่าต่อไปขึ้นเรื่องอันนี้เลยลัคนาต่อที่ว่าเลยเพราะเมื่อกี้ถามมาแล้วนะเอาตัวดีวันนี้เลยจะได้รู้ไปเลยลัคนาเกิดขึ้นจาก เนี่ยนะ สามกับสองเจ้ากรรมนายเวรกับ ธาตุวันเกิดเนี่ยมันจะไปชี้เจอป๊บ เอาตัวนี้ไปตั้งเสา เอาดาวเจ้ากรรมนายเวรตั้งเสาขึ้นมาเลย
สอง
สอง
ตั้งเสายังไงอ่าสมมติสอนเราก็เรานึกภาพออกก็ได้เลยนึกเอาก็ได้ถ้านึกเร็วๆนึกไปเลยสองก็ต้องไปเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ
ก็ดูตัวนี้เลยเจ็ดหนึ่งสอง นะ
ครับ
สามสี่ห้าหมดแล้วนี่ดาวสามใช่ไหมเอาสามมาอยู่ไหนสามอยู่ตรงนี้
ชี้ ชี้ ชี้ชี้หกอืม
สามก็ต้องชี้หก
ครับ
ถูกไหมหกนี่คือเลขลับ เลขที่เป็นผลลัพธ์ เลขที่ทำงานก็ได้สามไปเจอหกหรือเลขว่าเจ้ากรรมเวรย่อยก็ได้อ่าแล้วแต่เราจะเรียกคือตัวทำงาน
ตัวทำงานเนี่ยเรามองที่เสาครูหรือเสาอะไร
เสาครูที่ต้องเสาครูเมื่อเราสามหกเจ็ดนี่นะทำให้ดูเลยอย่างนี้ดีกว่าในนี้มีบอก นะเอาเราเอาเสาไหนมาตั้งแทนก่อน เช่นเราใช้ เสารูปนามก่อนก็ได้อ่านี่เอามาทดลองเรื่องนี้นะกดโน ปั๊บขึ้นมาอ่ะบอกว่า เลขนามตัวแรกเราไม่ผลเลขนามคือเลขเสาตัวแรกก็เลขเลขสอง
เลขสอง
สอง
นะสองเข้าไป enter อ้าวอีกอันหนึ่งคือเลขสามแล้วก็ใส่สามเข้าไปปั๊บมันก็ขึ้นมาเลย
ก็สาม
เราไม่ต้องไปอ่านของเองนะนี่เพียงแต่เรายืมเสามาใช้นะ สามก็ต้องมาเจอหกนี่วงอยู่นี่ใช่ไหม
อืม
หกคือตัว A คือตัวทำงานเอาหกตัวนี้แหละนะย้อนมาเลย ชี้ ที่เสาอาศัยเข้าไป หกอยู่นี้ชี้ไปเจอห้านี่ไงห้าถึงเป็นลัคนาปฏิสนธิ เรียกว่าผ่าดาวสองกับสามก็ได้
เพื่อเพื่ออ่าน
การผ่าดาวเพื่อหาบอกแล้วไง เพื่อหาว่าปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นระหว่างสองกับสามเนี่ยมันเกิด side effect เกิดผลพวงอะไรขึ้นมา
เกิดผลพวงอะไรขึ้นมา
อ่าเป็นผลพวงของอะไรขึ้นมาเกิดขึ้นมา การผ่าดาวเขาเรียกผ่าดาว เพื่อหา เนื้อมา อันดับแรกคือห้ากับหกมันชนกันเอ้ยโทษสองกับสามนี่มันชนกันนะฮะ
ค่ะ
ถูกไหมสองข้างในสามข้างนอก ชนกันปุ๊บเนี่ย เราอ่านจูจี้ไปอ่านมานั่นคือเป็นผลพวงของตัวจริงมันคือดาวสองมันวิ่งแต่ขณะที่มันชนกันเนี่ยมัน spark กันเนี่ย
มันมีแรง
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่าง
อ๋อเข้าใจ อย่างเช่นถ้าผมสมมติว่าถ้าเกิดสองสองนี่มันเจ้ากรรมนายเวรเราก็มาดูก่อนว่าสองสองมันอยู่สองมาเจอสามถูกไหมครับ
ไม่ใช่สองมาเจอสามสามไปเจอสอง
เออดูเออสามมาเจอสองสองอัน
และสองตัวนี้คือตัวทำงานหรือเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรป๊อบตัวนี้ เอามาตั้งเสาดู ว่าเสาตัวของดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นยังไงพฤกษาชะตาของมันเนี่ย
เข้าใจ
ถูกไหมชะตาของมันที่อยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยมันเดินเจริญยังไง
มาขอมาผ่าดาวดู
อ่าทีนี้ก็เอามาผ่าทีนี้ก็เอาสามเป็นตัว
ได้เจ็ดขึ้นอ่า
งานวันเกิดเราชี้ไปดูที่มันเจอดาวอะไรตัวนั้น ดาวตัวนั้นแหละคือผลพวง
โอเค
ผลพวงของมันทีนี้ผมก็ใส่ไว้ตรงนี้ให้เห็นเลยเมื่อเรารู้วิธีแล้วนี่ไงยังไงเลขหก อยู่บนหัวของดาวสาม
อ๋ออาจารย์ทำมาให้แล้ว
ทำมาให้แล้ว
ไหนวะ
นะแต่ก็ต้องบอกที่มาที่ไป
อ่าครับ
อ่าดูนี่
เอา
นี่ของเติ้ลก็เป็นดาวสอง
ครับก็มาอ่านลัคนาสองลัคนาเดิม
ก็เอาดาวหกตั้งเอาเหมือนเดิมเมื่อกี้เนี่ยดูนะ กด no เอากดแยกก็ได้เหมือนกันหรือเปล่าเอ้ยไม่เหมือน
No
อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนถ้าผ่าดาวแบบนี้เหมือนกันหมดเอาพูดก็ได้อ่ะเลขหกเข้าไป
ใส่เลข ใส่เลขหก
หกเอ็ก
กดเข้าเลยนะคะอาจารย์เมื่อกี้
กดตัวสอเสือ
อ๋อสอเสือ
เออการผ่าดาวเนี่ยมันจะมีผ่าสามรูปแบบ
แล้วก็กด no
แล้วแต่กดเออกดโนกดเนี่ย เรายืมยืมเสาไหนมาไปหัดกดไว้ก่อนก็ได้ต่อไปต้องได้สอนอยู่ดีฮะเนี่ยคือหกหกเมื่อหกหกปุ๊บเนี่ยหกมันก็เจอดาวจันทร์เห็นไหม
ครับ ครับ
ดาวจันทร์ตัวนี้แหละถึงบอกเอามาชี้ตรงนี้ไอ้ชี้โทษในเสาไอ้ไอ้นี่อาตมา
เดี๋ยวอาตมา
จันทร์อยู่ตรงนี้ ถูกไหมเนี่ยก็มาเจอตรงนี้พอดี ก็เป็นเลขเบิ้ล สองก็เลยกลายเป็นลัคนาปฏิสนธิของเรา ก็อันเดิม เมื่ออันเดิมปุ๊บก็เป็นคู่สหายกัน แต่คู่สหายตัวนี้กลายเป็นสหายร้อนรนเพราะมันมีเดช
ครับ
นะมีเจ้าที่เจ้าทางเป็นสหาย ต่างกันแล้วนะเมื่อกี้เจ้าที่เจ้ากลางของ
เป็นเอ่อ
สามสอง
ค่ะ
แบบต้อง
เป็น
เอาการเอางานเจ้าที่เจ้าการ
เพราะแล้วโดนบังคับเขาเป็นเจ้าที่เจ้าทางด้วยเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้วย
เพราะสองสองเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้วยถูกไหมนั่นเป็นเจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วมันที่ที่มันพอมันไปเจอข้างบนมันเลยกลายเป็นหกกับห้า
อ๋อมันเดินคนละแบบ อ๋อ
ลัคนามันเดินถูกไหม
เหมือนถ้าถ้าเหมือนกับว่าสองของของพี่หมวยเนี่ยเป็นสองที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร คุม
อยู่แล้วคุณ
แต่ของผมมันแค่ลัคนาปฏิสนธิ
ลัคนาเดินไปว่าคุณจะไปเจอเออเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นเฉยๆว่า
แค่แค่เอฟเฟกต์เฉยๆอ๋อไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นตรงๆอย่างเขาอย่างนี้อืม
ใช่ มันเลยหย่อนไปหย่อนไปแต่มันแสดงวิถีทางให้เราว่าคันลองชีวิตเราเดินไปต้องเจอความอาภัพ
อืม
เพราะมันเป็นเดชมันร้อน ร้อนเพราะใครก็บอกก็มันเป็นตัวเองสกะมหาโจร คิดเร็วทำเร็วแต่ลนเลง่าย
อ๋อที่เขา อ๋อ